สวัสดีค่ะ เจ้เจี๊ยกบ่ได้มาหาหมอเด้อค่ะ เจ้เจี๊ยกมาทำงาน ทำงานให้เจ้านายค่ะ นี่ นี่ค่ะ คลีนิกเนาะ สิเมือแล้วล่ะค่ะ ถ้าถูในพื้นนี่ก็พอแล้วเนาะ กวาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้เจี๊ยกเมื่อย นั่งพักก่อน นี่ค่ะ ข้างหลังเนาะ ไปข้างในก็เป็นห้องถูห้องคุณหมอ ห้องตรวจนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนาะ ส่วนพ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดงานตากฝนค่ะ เพิ่นดุแฮงเด้อค่ะมื้อนี้ เบิ่งค่ะ พ่อใหญ่ <laughs> เจ้เจี๊ยกว่าเพิ่นโอเวอร์ <laughs> ฝนตกน่ะค่ะ เจ้านายบอกให้เพิ่นล้างหม่องเขามานั่งถ่าหาหมอเนาะ นั่งข้างนอกก็ได้นะคะ เจ้เจี๊ยกสั่งเพิ่นเฮ็ดงานตากฝน เมื่อย เจ้เจี๊ยกก็เลยนั่งพักค่ะ ถ่าพ่อใหญ่แล้วเนาะ แล้วก็สิไปถูอะค่ะ ฝนตกเลยค่ะ นี่บรรยากาศฝนตก ฝนตก พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจ้าคือดูขยันแท้ พ่อใหญ่ เพิ่นล้างอันรถนี่ รถเจ้านายนี่ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นว่าน้ำมันมันรั่ว น้ำมันเครื่องเพิ่นน่ะค่ะ เนาะ
ขนาด
ก็คุณหมอมาเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนเจ้เจี๊ยกก็มาเทื่อที่สาม หลังจากไปส่งอีหล่าน้อยเนาะ เจ้เจี๊ยกก็ถ้าถูหม่องนี้แล้วก็ ส่วนพ่อใหญ่ก็ พ่อใหญ่เพิ่นก็ปลูกบัวอ่างหนึ่ง นี่ค่ะ หลังบ้าน <laughs> พ่อใหญ่โป้ พ่อใหญ่อันนั้น เพิ่นดึงเสื้อเพิ่นขึ้น เพิ่นฮ้อน เพิ่นฮ้อนบ่ คือจั่งว่าฝนตกเปียกเพิ่นอยู่ ว่าสิให้มาเบิ่งอ่างบัวเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ้เจี๊ยกแหน่เด้อเพื่อนๆ เอ้ย อันนี้ห้องตรวจค่ะ อันนี้ห้องเพิ่นตรวจเนาะ คนไข้เข้ามาก็ตรวจ นี่ค่ะ นั่งที่หม่องนี้คือเก่า จบคลิปอยู่นี่แล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ฝากสนับสนุนเจ้านายเจ้เจี๊ยกแหน่ค่ะ คุณหมอนิวเนาะ คุณหมอนิวอภิปรายช่องรัฐสภาไปเบิ่งแหน่ค่ะ เพิ่นเว้าเก่งเด้ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ